เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม FIFA Online 3 นะครับ แฮ่ วันนี้ผมจะยังไม่พร้อมครับเพิ่งกลับมาเล่นก็ จะมาลองเล่นลีกก่อนแล้วกันนะครับ จะไม่แบบ ตื่นเต้นแบบว่าอะไรขนาดนั้นใช่ไหม ผมได้ซื้อเอโต้มานะครับสุดยอด อ๋อเมสซี่หัวตกชิบหายแล้ว เดี๋ยวมาลองเลยว่ะครับต้องสีเหลืองแล้วนะครับบารุเซียดอร์ทมุนด์ SC พาเดบอลพาเดบอล พาเดบอล <laughs> ผมเล่นใช้จอยนะครับก็ยังเล่นไม่ค่อยโหดหรอก ไม่โหดเลย
เข้าสู่ช่วงครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับ
ไม่โหด โรนัลดินโญ่ครับ
ก็ต้อนรับทุกท่านชมเกมแข่งขันในนัดนี้นะครับผมวิสารพุ่มยา
ตอนนี้มันลากไปหลังแล้ว
มาพร้อมกับ
เอโต้วิ่งมา
คุณกัดครับ
สวัสดีครับคุณอดิศรพวกเราเฝ้ารอชมเกมนี้นะครับ
โอ้ย
ก็ถึงช่วงเวลาที่สองทีมนี้ต้องโชว์ฟอร์มแล้วนะครับ
อย่านะ อย่าน้ำ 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 อย่าน้ำ
โรนัลดินโญ่
อย่าน้ำ อย่าน้ำ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เข้าปะทะแบบนี้เร็วเกินไปครับเป็นฟรีคิก
ใช่ครับ เป็นฟรีคิกแน่นอน คิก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 แน่นอน เอ๊ะ ไปแล้วไปแล้ว
อาซา
ไปแล้ว ไปแล้ว
อีกแล้วใครได้บอลคนแรกครับ
เอ๊ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ซามูเอลเอโต้
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เขาได้
เอ๊ะอ้า
เข้าไปครับ ธงยกขึ้นมาไม่ได้ครับ
วล้ำ
ล้ำหน้าครับ
อ้าวได้ลุ้นประตูจากจังหวะนี้แต่ว่ามีธงยกขึ้นมาซะก่อนนิดเดียวเท่านั้นเองครับ
ล้ำ <laughs> นิดเดียวหาเลย ห่างกันเป็นเมตรเลยเมื่อกี้
ซามูเอลเอโต้ เขาถึงบอลนะครับแต่ว่าจะเก็บจังหวะนี้เล่นต่อไม่ได้
โอ้ย โอ้ ย ตายแล้ว โอ้ย ตายแล้ว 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 ชิบหายแล้ว เซมิโปรนะครับ
ดูดีครับการจ่ายบอล
เป็นไงล่ะ
ไปมาช่องซ้ายครับเยี่ยมและกองหลังก็เริ่มอ่านเกมครับพื้นที่ดูแคบไปหมดนะครับเขาควรจะทำได้ดีกว่านี้ครับ
<laughs> ลื่นลื่น เอาสิ เอาสิ เอ๊ย ยังไงล่ะลูก
การผ่านบอลและการเคลื่อนที่นี่เป็นหัวใจสำคัญในเกมครับแนวรับต้องเร็วครับ
ยังไงล่ะน้องยังไงล่ะน้อง เอ๊ เอ๊
ดิเอโก้คอสตา
เอ๊
ผู้ตัดสินไม่จำเป็นต้องหยุด๊เกมจากการฟาวล์นะครับเขารู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ
เอ แตะหลบออกมา จังหวะนี้จังหวะนี้
ใช่แล้วครับผู้ตัดสินทำได้ดีมากตัดสินดีจริงๆครับ
เอาละครับจะเป็นลูกตั้งเตะ
ทำไมไม่ส่งให้คอตา เอาเงี้ย เอาเงี้ย เล่นจอย โทษจอย จอห์นเทอรี่ เอเดดาซา อาซา อาซาส่งกลับมา
เอดานาซา
นินโย โรนัลดินโยส่งใจพลาดหลอดจับโปโลโฮมา
โรนัลดินโญ่ครับผ่านไปก็โดนด่าแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว จอห์นเทอรี่ <laughs> จอห์นเทอรี่ แรมซี่ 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 ฮุมเมล ฮุมเมลตัวละ12 ล้าน
ของคนนี้เล่นครับเล่นจริงๆ
โอ้โห
บอลสกัดได้ดีครับ
ทำไมขอบสนาม เอ้ย ขอบสนาม มันมืดๆแล้วน่ะ ใช่ไหม
แรมซี่
ไป
พ็อกบา
เอาเลย
เอดานาซา
เอาเลย อะ ไม่
เอาละครับได้ทุ่ม
จะพยายามจะทำวิ
โรนัลดินโญ่ซามูเอล
ทุย
เอโต้
โอ้สเมลเอโต้พลิกมาจังหวะนี้ แล้วไงแล้วครับ แล้วไงแล้วครับ ตบมาหนึ่งจังหวะ
ทั้งคู่นั้นเล่นอย่างโอ้โหสิ่งที่พวกเราอยากเห็นครับประตูที่สวยงาม
ยิงโอ้โห สุดยอดครับโรนัลดินโญ่07โอ้โหดูตบมาจังหวะนี้แล้วยิง
ผลออกมาล่าสุด 1-0 ครับ
ยอดครับสุดยอด <laughs> เอาเต้ หูเมลเอาไปสกัดเพื่อนตัวเองละมั้งเอาแล้วจอห์นเทอร์รี่
ดูครับเขาอ่านเกมขาดครับ พาเข้าตัดจังหวะผ่านครับ
โอ้ยขอตา
ซามูเอลเอ
เอโต้ครับ
ความสามารถเฉพาะตัวจังหวะนี้น่าทึ่งจริงๆครับ
จังหวะนี้ วันนี้ยังไงครับยังไงครับ
และก็ยิงและนี่คือประตูที่น่าทึ่งครับเขาเห็นช่องแล้วจัดการเลยครับ
ใช่ คุณไม่จำเป็นต้องซัดเต็มข้อครับคุณอดิศร
ดูครับเอโต้ครับ
เขาแค่ยิงให้เข้าประตูเท่านั้น
ยิงลอดจักรแล้เข้าไป สุดยอดนะจังหวะนี้ เอาละครับเอาละครับ <laughs> โรนัลดินโญ่วิ่งไปยัง
เข้ามาเผชิญหน้าครับแล้วตัดบอลได้
โอ้ย โอ้โหไหลมาทางโรนัลดินโญ่จังหวะนี้
เล่นกันได้ดีครับพยายามพื้นที่ว่างครับเป็นความที่เยี่ยม
โรนัลดินโญ่ ปังเอ้า
45 นาทีแรกจบลงแล้วครับพักครึ่งครับคุณวีศักดิ์ครับมองเกมนี้ยังไงครับ
ปฐม
คิดเหมือนผมไหมครับว่าพวกเขาเหนือกว่า
<laughs> ปฐมเอ้ย
ใช่ครับครองบอลได้ทั่วสนามผ่านกันเยอะมาก
ทีมผมนี่รับรองได้เลยว่า
น่าจะปิดเกมได้ไม่ยากลำบากอะไรเลย
เอาแล้วเอาแล้ว ลุดอีกแล้วลุดอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอ้า
มีพื้นที่ให้เล่น นี้ สกัดได้ดี
เออ
และเขาก็ให้เพื่อนครับ
เออ เฮ้ยโอ้โหโอ้ย
ก็เห็นฟาวแบบนี้ก็ต้องเป็นลูกนิ่งครับ
เอาลูกนิ่งเหรอ เอาทำไมฟาวอ่ะ ทำอะไรตอนไหนนี่ เอ้ย เมสซี่บวกหนึ่ง
โรนัลดินโญ่
5 ล้านโจโจ
ดิเอโก้คอสตา
ไปแล้วสเปเอโต้
เขาน่าจะพัก
เอโต้โอ้
นะครับ ประตูในแมตช์นี้สำหรับพวกเขานั้นเป็นเรื่องง่ายเหลือเกินครับและเขาก็ซัดเป็นลูกที่2ของตัวเองครับดีใจสุดๆไปเลย
ย ว้าว
ดูสิครับประสานงานกันได้อย่างน่าทึ่ง
แนมช่องสวย แล้วก็
นำไปสู่การได้ประตูนี้
ลูกเลียดเข้าไป
3-1 ครับน่าจะมีประตูเกิดขึ้นอีกครับ
จริงโบ เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> แรมซี่ฮุมเมลฮุมเมล
จังหวะเข้าปะทะดูนะครับ
ฮุมเมล
บอลหลุดอีกแล้วครับ
ฮุมเมลขอต้าเอื้อ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ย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 
อ่านเกมขาดนะครับแล้วก็บอลออกไปได้
ไป ไป
ดิเอโก้คอสตา
ขอต้าแตะขึ้นมาจังหวะนี้ แล้วไงล่ะครับแล้วไงล่ะครับ
ได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้ว
ยังไงล่ะครับยังไงล่ะโอ้ย เมื่อกี้ไม่ส่งเอโต้เอโต้ยืนแบบ โล่งโจ้งเลยเมื่อกี้ โอ้โห
จอห์นเทอร์รี่
โอ้โห จากตีนจากหัวสู่ตีนนะครับโอ้ย
ซามูเอลเอโต้ ดิเอโก้คอสตา
คอต้า คอต้าต้องเอโต้นี่ต้องเอโต้อ้าว ทำไรจ้ะน้อง พี่มาแล้วน้องฮูแมวฮูแมวรู้จักว่า <laughs> เมสซี่เป็นไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมสซี่ดิเมสซี่เออ
ซามูเอล เอโต้
เอาสิ
อาซาผู้ตัดสินนั้นยกธงค่อนข้างเร็วครับ
คนวิ่งออกตัวได้ดีแต่ว่าคนส่งช้าไปหน่อยครับ
น่าจะกดสามเหลี่ยมเมื่อกี้
น่าจะส่งบอลเร็วกว่านี้เลยล้ำหน้า
เอโต้ดูเอโต้ซะก่อนเอโต้เอโต้ เอ้ยโหดครับโหดโหดโหดคนนี้โหดอ้อ จานมันแซะผมเงี้ยได้ไงอะ จานยอมเหรอจาน จานกระซิบบอกผมข้างสนามแล้วไม่ใช่เหรอ
หนักนะครับแต่ว่า
โอ้ย
ได้บอล
โอ้ยลื่นโอ้ย โอ้ย
น่าสนใจจริง
ไม่ เด็กแก้วมา
ๆแต่อย่างนั้นครับผู้ประตู
เป็นไงล่ะไม่ได้
บางครั้งก็บาดเจ็บได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ
รับประทานหรอก
คุณต้องทำแบบนั้นหากจะเป็นผู้รักษาประตู
เคดีละ
ชุกตุ๊กตุ๊ก เต้เป็นไงล่ะเฮ้ยอะฮะโอ้ย
เกือบล้มแล้วครับแล้วก็น่าจะได้ฟรีคิกแต่ว่าเขาก็ไปต่อก็น่าจะเป็นจังหวะของการทุ่มครับ
เอ้ย
พ็อกบา
สักลูกดิอีกสักลูกดิ
เอดานาซา ดิเอโก้คอสตา
โอ้ยกองหลังมันหนามากครับจังหวะนี้ เอาเมสซี่ปั่นเลยดีไหม โอ้ย
แยกให้โดยโรนัลดินโญ่ครับ
โอ้ย
ต้องยืนยันว่า
ว้าว
มีความกดดันในเกมนี้สักหน่อยนะครับแต่ก็ได้3 แต้ม
เว็บแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโจ้ะๆ
ใช่ครับ พวกเขาต้องการ